Like a Hellcat.
เช้าตู่ณที่อาณาจักรชิงเฟิง นี่เจ้าได้ยินไหมว่าเมื่อคืนคนของอาณาจักรเดมพายได้ทำการบุกมาโจมตีที่พระราชวัง และเมื่อคืนท่านหลิงซ่งก็ได้เอาตัวเองเข้าแลกจนเสียชีวิต ใช่เมื่อคืนนี้เขาก็ได้ยินมาเหมือนกัน เมื่อคืนท่านหลิงซ่งได้สังหารคนที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรเดมพายได้ถึง2คนเลยนะ แต่ในท้ายที่สุดเขาก็ได้เสียชีวิตลงด้วยคมมีดนับสิบที่ได้แทงไปที่เขา ถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตลงไปแล้ว แต่ร่างกายของเขาก็ยังไม่ล้มลงเลย ท่านหลิงซ่งเขาเป็นวีรบุรุษของพวกเราอย่างแท้จริง นี่มันก็นานมากแล้ว ทำไมหยางเฉินเจ้าถึงยังไม่กลับมาหาข้าสักที เอ๊ะ ทำไมน้ำตาของข้าถึงได้ไหลออกมาเองล่ะ ดูเหมือนว่าน้ำตาของแม่นางจะไหลออกมาไม่หยุดเลยนะครับ แล้วทันใดนั้นหยางเฉินก็ได้เปิดประตูเข้ามา หลิงหยู หยางเฉิน ในที่สุดเจ้าก็กลับมาสักที เมื่อกี้ข้ารู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างได้เกิดขึ้น ข้ารู้สึกเหมือนว่าข้าสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไป หลิงหยู คือว่าพ่อของเจ้า เขาได้เสียชีวิตลงในการต่อสู้ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน มันเป็นไปไม่ได้ หยางเฉินเจ้ากำลังโกหกข้าอยู่ใช่ไหม เจ้าจงบอกความจริงข้ามาเดี๋ยวนี้นะ ว่าเรื่องที่เจ้าพูดมันต้องไม่ใช่เรื่องจริง ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยจริงๆ เรื่องทั้งหมดมันเป็นความผิดของข้าเอง นี่ท่านพ่อของข้าตายแล้วเหรอ แล้วหยางเฉินเขาก็ได้ลูบหัวเบาๆ หลิงหยู ก่อนที่พ่อของเจ้าจะตาย เขาได้ปกป้องอาณาจักรชิงเฟิงแห่งนี้เอาไว้ เขานั้นเปรียบเสมือนวีรบุรุษของอาณาจักรชิงเฟิงอย่างแท้จริง แต่ข้าไม่อยากได้วีรบุรุษสักหน่อย ข้าเพียงแค่อยากได้ท่านพ่อของข้ากลับคืนมา ฮือฮือตอนนี้ท่านพ่อไม่อยู่กับข้าอีกแล้ว ฮือฮือฮือหยางเฉิน งั้นข้าจะขอดูแลนางเอง เจ้าจงกลับไปก่อนเถอะ และเมื่อเจ้ากลับไป เจ้าจงหาวิธียุติปัญหานี้ซะ และอย่าทำให้ความพยายามครั้งสุดท้ายของหลิงซ่งต้องสูญเสียเปล่า ข้าน้อยเข้าใจแล้ว หยางเฉิน ข้าอยากเจอท่านพ่อ เจ้าช่วยพาข้าไปหาท่านพ่อได้หรือไม่ แต่ว่า เจ้าไม่ต้องกังวล ข้าไม่เป็นอะไรแล้ว เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกนะ <sighs> งั้นก็ได้ ข้าจะพาเจ้าไปหาเขาเอง ณ หน้าประตูวัง ศพของหลิงซ่งเต็มไปด้วยคมดาบที่ได้แทงอยู่บนตัวเขา หลิงซ่ง ข้ากับแม่นางหลิงหยูมาหาเจ้าแล้ว ท่านพ่อ แล้วภาพก็ได้ตัดไปเมื่อก่อนหน้านั้น พวกเจ้าจงเข้ามาได้เลย ทหารของอาณาจักรเดมพายนับร้อยคนได้พากันบุกเข้ามาที่พระราชวัง ข้าหลิงซ่งถึงแม้จะต้องตายก็จะไม่ยอมให้พวกเจ้ามายึดครองอาณาจักรชิมเฟิงแห่งนี้ หลิงซ่งเจ้าไม่ได้ล้มเหลวในการดำรงตำแหน่งแม่ทัพของอาณาจักรชิงเฟิงแห่งนี้หรอกนะ ท่านพ่อ ข้ามาหาท่านแล้วได้โปรดพูดกับข้าหน่อย ข้าหลิงหยูลูกสาวของท่านไง ท่านพ่อ ท่านได้โปรดตื่นมาสิ ข้าขอร้องละท่านพ่อ <laughs> ท่านพ่อ ท่านจากข้าไปเช่นนี้แล้วข้าจะทำอย่างไรดี ท่านพ่อ ท่านได้โปรดอย่าทิ้งข้าไป แล้วหยางเฉินก็ได้เดินเข้ามาปลอบนะครับ หลิงหยู ถ้าหากเจ้าไม่มีที่ไปแล้ว เจ้าก็มาอยู่กับข้าก่อนเถอะ เพราะข้าได้รับปากกับพ่อของเจ้าเอาไว้แล้ว ว่าข้าจะคอยปกป้องเจ้าแทนเขาเอง หยางเฉินขอบคุณนะ แต่ยังไงก็ตามข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วล่ะ เจ้าไม่อยู่ที่นี่แล้วเจ้าจะไปที่ไหนล่ะ ข้านั้นทำตัวเป็นเด็กมาโดยตลอด ตั้งแต่ตอนที่ท่านพ่อยังอยู่ ท่านพ่อก็คอยปกป้องข้ามาเสมอ และเจ้าก็ยังจะมาปกป้องข้าอีก ดังนั้นข้าจึงได้ตัดสินใจแล้วว่าข้าจะออกไปหาประสบการณ์บนแผ่นดินใหญ่ และข้าต้องการพิสูจน์ให้ผู้คนเห็นว่าข้ามีคุณสมบัติที่เพียงพอ ที่จะเป็นลูกหลานของท่านบรรพบุรุษเจิ้นกัวหาว แต่เจ้าจะไปคนเดียวได้อย่างไร มันจะไม่อันตรายเกินไปหน่อยหรือ แต่ว่าท่านบรรพบุรุษของข้าเจิ้นกัวหาวไม่เคยกลัวการต่อสู้หรอกนะ อีกอย่างข้าเองก็ไม่อยากทำให้ศักดิ์ศรีของท่านบรรพบุรุษต้องมาอับอายด้วย และยิ่งไปกว่านั้นข้าเองก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นด้วย ข้าเข้าใจแล้ว ถ้าหากเจ้าพูดถึงขนาดนี้ข้าเองก็ไม่มีอะไรที่จะต้องห้ามเจ้าแล้ว แล้วข้าจะรอเจ้าจนกว่า เจ้าจะกลับมาก็แล้วกัน แน่นอน เมื่อข้ากลับมาแล้วข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้น และหวังว่าข้าจะคู่ควรกับเจ้าขึ้นมาบ้างนะ เมื่อเวลานั้นมาถึงข้าจะตามหาเจ้าให้ทั่วเมืองเลย และเจ้าก็ห้ามปฏิเสธข้าด้วยล่ะ ไม่ต้องห่วง ถ้าหากมีวันนั้นข้าขอให้สัญญาว่าข้าจะรอเจ้าอย่างแน่นอน เจ้าสัญญากับข้าแล้วนะ ท่านพ่อ ลูกสาวของท่านจะออกไปหาประสบการณ์บนแผ่นดินใหญ่ ข้าเชื่อว่าจิตวิญญาณของท่านพ่อจะต้องคอยดูข้าอยู่บนสวงสวรรค์อย่างแน่นอน และลูกสาวคนนี้จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอีก ลาก่อนนะ หยางเฉิน เจ้าอย่าลืมสัญญาของเราด้วยล่ะ นี่หลิงซ่ง เจ้าดูอยู่หรือไม่ ตอนนี้ลูกสาวของเจ้านางเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้ว ศิษย์พี่หลินเจี้ยน ตอนนี้พวกเรามาถึงอาณาจักรชิงเฟิงแล้ว ศิษย์พี่ และดูเหมือนว่าด้านล่างนี้จะคือเมืองหลวงของอาณาจักรแห่งนี้ครับ จากที่ข้าดูเข็มทิศมันแสดงให้เห็นว่าเจียงหนานอยู่ที่นี่ เจ้าจงไปตามหามันก่อน เร็วเข้า เจ้าจงรีบไปได้แล้ว ครับศิษย์พี่ ข้าจะไปพาตัวมันมาให้ท่านเอง ฮึจะไปตามหามันให้ยุ่งยากทำไมกัน ไหนๆข้าก็มาทั้งทีข้าขอเล่นสนุกหน่อยเถอะฮึบย่า แล้วคลื่นพลังของดาบที่ปล่อยออกมาก็ไปกระทบกับพื้นนะครับทำให้เกิดเสียงระเบิดขนาดใหญ่นะครับ และเหล่ายอดฝีมือก็ได้ออกมากันนะครับมันเป็นใครกันที่กล้ามาโจมตีอาณาจักรชิงเฟิงแห่งนี้ องค์จักรพรรดิของอาณาจักรชิงเฟิงแห่งนี้มันไม่มีค่าพอที่จะให้ข้าเปลืองแรงออกไปค้นหาหรอกคงจะดีไม่ใช่น้อยถ้าหากข้าได้เผชิญหน้าโดยตรงเช่นนี้ผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเป็นองค์จักรพรรดิของอาณาจักรชิงเฟิงจงปรากฏตัวออกมาเดี๋ยวนี้ เขาก็ได้ปล่อยคลื่นพลังออกมาทำให้เกิดแรงกดดันอย่างมหาศาลนะครับ นี่มันพลังบ้าอะไรกันเนี่ยมันช่างรุนแรงจริงๆฮึเจ้ามดพวกนี้มันช่างอ่อนแอยิ่งนัก ข้าคือองค์จักรพรรดิของอาณาจักรชิงเฟิงแห่งนี้เจ้าเป็นใครกันถึงได้กล้ามาโจมตีอาณาจักรชิงเฟิงของข้าโดยที่ไม่มีเหตุผลเช่นนี้ ดูจากพลังลมปราณของเจ้าที่ปล่อยออกมาเจ้าเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้สินะนับว่าไม่เลวเลยนี่ข้ามีนามว่าหลินเจี้ยนมาจากนิกายภูเขาทรงทีฮะแท้จริงแล้วชายผู้แข็งแกร่งผู้นี้เขามาจากนิกายภูเขาทรงทีนี่เองนิกายภูเขาทรงทีนั้นเป็นถึงนิกายลำดับที่3ข้าเคยได้ยินมาว่าพวกเขามีพลังที่แข็งแกร่งว่ากันว่าเพียงแค่ลูกศิษย์เพียงคนเดียวก็มีพลังมากพอที่จะทำลายอาณาจักรหนึ่งได้แบบนี้อาณาจักรชิงเฟิงของเราต้องตกอยู่ในอันตรายเป็นแน่ข้ารู้แล้วเจ้าคงจะเป็นลูกศิษย์ของทรงซีเป่าสินะทำไมเจ้าถึงได้มาที่อาณาจักรชิงเฟิงของข้ากันทรงซีเป่าเจ้าส่งของขวัญชิ้นใหญ่มาที่อาณาจักรชิงเฟิงของข้าเช่นนี้มันจะไม่หยาบคายเกินไปหน่อยหรือ ที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อที่จะตามหาคนคนหนึ่งก็เท่านั้นเมื่อ2 วันก่อนมีใครบางคนในอาณาจักรชิงเฟิงของเจ้าได้สังหารลูกศิษย์ชั้นนอกของนิกายข้าเขาชื่อว่าเจียงยู่และมันก็ทำให้นิกายภูเขาทรงทีของข้าต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงถ้าหากเจ้ายอมส่งตัวมันมาข้าก็จะยอมกลับไป ผู้ที่ฆ่าเจียงยู่คือท่านหยางเฉินไม่ใช่หรือแล้วถ้าหากข้าไม่ยอมส่งตัวเขาให้เจ้าล่ะ ถ้าหากเจ้าไม่ยอมส่งตัวมันมาข้าก็จะทำลายอาณาจักรชิงเฟิงแห่งนี้ซะให้มันแหลกคามือของข้าดีละ เอ๊ะนี่มันอะไรกันเขาจะทำลายอาณาจักรชิงเฟิงของพวกเราอย่างนั้นเหรอ เฮ้อทำไมในโลกนี้ถึงมีแต่คนที่จะริเริ่มแสวงหาความตายกันนะทำไมถึงไม่เห็นคุณค่าของชีวิตกันเลย ท่านพ่อท่านจะไม่ไปที่นั่นหน่อยเหรอ เจ้าอย่าพึ่งเร่งรีบไป จริงๆแล้วที่ข้ามาหาเจ้าที่นี่ก็เพื่อที่จะมาบอกเจ้าว่าข้าอาจจะไม่อยู่ที่อาณาจักรชิงเฟิงในอีก2 วันข้างหน้า อะไรกันนี่ท่านพ่อท่านจะไปที่ไหนท่านได้โปรดให้ข้าติดตามท่านไปด้วยได้หรือไม่ เจ้าไม่ต้องไปหรอกในคราวนี้ข้าจะออกไปเพียงคนเดียว ท่านพ่อท่านไม่รักข้าแล้วงั้นเหรอหรือว่าข้ามันไม่คู่ควรที่จะเป็นลูกบุญธรรมของท่านแล้ว มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดหรอกนะ ช่วงนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมากมาย มันเลยทำให้ข้าอยากออกไปข้างนอกสักพักก็เท่านั้น เจ้าเด็กน้อยของข้าเวลานี้มันก็ผ่านมา 80,000 ปีแล้ว เจ้าเองก็เติบโตขึ้นมาก และเจ้าสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เจ้าชอบได้แล้ว เจ้าไม่จำเป็นต้องติดตามข้าอีกต่อไปก็ได้ ท่านพ่อ เจ้าลุกขึ้นได้แล้ว ข้าจะออกไปแล้ว และก่อนที่ข้าจะไป ข้าคงต้องขอจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก่อน ขอบคุณครับท่านพ่อ ดูเหมือนว่าจะเป็นฝ่ายของเจียงชิซินที่เสียเปรียบนะครับ เจ้ามันก็เป็นเพียงแค่มดลิอาจจะมาท้าทายข้างั้นหรือ ตอนนี้มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่ยอมส่งตัวมันมาให้ข้า ข้าก็จะฆ่าเจ้าก่อน และค่อยฆ่าเจ้ามดพวกนี้ทั้งหมดที่อยู่ในอาณาจักรของเจ้า งานของข้ามันก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น นี่เจ้าทำตามอำเภอใจเช่นนี้ มันเป็นเพราะคำสั่งของทรงซีเป่าใช่หรือไม่ เจ้ามันช่างไม่มีเหตุผลเลยจริงๆ ฮึ เหตุผลงั้นหรือ ในสายตาของข้ามีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์มาอ้างเหตุผลกับข้าได้ พวกเจ้ามันก็แค่พวกมดปวก มันไม่มีค่าพอที่ข้าจะต้องใช้เหตุผลด้วยหรอก ตายซะเถอะ แล้วเขาก็ได้ปล่อยคลื่นพลังมาที่เจียงชิซินนะครับ ท่านองค์จักรพรรดิข้าทำสุดความสามารถแล้ว จงสลาย เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าเป็นใคร ฮึ กับอีกแค่พลังแค่นี้ เจ้าคิดที่จะมาโจมตีอาณาจักรจิงเฟิงของข้างั้นหรือ งั้นข้าจะบอกให้ว่าข้าเป็นใคร ข้าก็คือผู้ที่จะมาฆ่าเจ้ายังไงล่ะ